หากจะพูดถึงวิธีป้องกันภาวะไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงที่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกปฏิบัตินะครับ ก็อย่างเช่นการเลือกกินอาหารที่มีไขมันต่ำ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ออกกำลังกายเป็นประจำ งดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งวิธีการปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญคือได้ผลเป็นอย่างดีแน่นอนครับ แต่นอกจากวิธีปฏิบัติที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ปัจจุบันแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันไขมันคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงให้ดียิ่งขึ้นครับ ด้วยการใช้สารอาหารบางอย่างควบคู่ไปด้วย ซึ่งสารอาหารนี้ก็คือน้ำมันกระเทียมและเลซิตินครับ ในน้ำมันกระเทียมนะครับจะมีสารที่ชื่อว่าอะลิซินครับที่มีส่วนช่วยในการป้องกันระดับไขมันคอเลสเตอรอลและไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง และสารอาหารตัวที่ 2 ก็คือเลซิตินครับมีคุณสมบัติในการช่วยเผาผลาญไขมันที่ตับครับ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาไขมันในเลือด สามารถสอบถามได้ที่ Line @MEGAWecare ครับ มีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญรอให้คำตอบทุกคนอยู่ครับ
Mega We Care.